ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน ใจร้ายอย่างเธอ ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว
ป้า
วันนี้ทุกคนอยู่กับPhiLuangKengเที่ยวจ้านนะครับวันนี้เรามีแขกจาก
เพื่อเธอเหงาขึ้นมาจะได้กลับมารักกัน
สุราษฎร์ธานีนะครับเราไป Lagoon โอเคไปกันเลย วันนี้อากาศดีมากเพราะว่าถ้าฝนไม่ตกนะครับ เดินบ่าย โอเค เดี๋ยวเรามาแลแผนที่กันนะครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ครับ อ่าก็คือมันจะมีสอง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 ทางทางนู้นไปวิว viewpoint ทางนี้มันลง Lagoon เดี๋ยวเราจะไป Lagoon ก่อนแล้วค่อยกลับมา viewpoint ก็คือจุดโรยตัวมันจะอยู่ข้าง viewpoint โอเคไม่ไกลหรอกแต่สัญญาณจะไม่มีตรงนี้
ค่ะ
อ๋อมีตรงนี้โทษทีสัญญาณมีตรงนี้แต่ว่าข้างล่างไม่มี
อ๋อ
อ่า เตรียมพร้อมมาแค่ไหน วันนี้จะไป Lagoon เคยมีประสบการณ์ปีนปีนอ่าเขาหรือเปล่าแบบขึ้น
เคย
ขึ้นเขาเคยใช่ไหม
เคยค่ะ
โอเคน่าจะไม่ไม่ยากเส้นทางอ่าฝนตกก็คือมันจะลื่นนะครับ Lagoon อ่า ส่วนมากฝรั่งก็ชอบแบบธรรมชาติโอเคชื่ออะไรแล้วนะเมื่อกี้
ชื่อครีมค่ะ
ครีมแล้ว
เป้ค่ะ
เป้โอเคไปขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่นู้น โอเค
ไปไหนกันครับ
ไป อะ
ไปดูวิวสวยๆสำหรับคนสวยๆแล้วครับฟิลิปปินส์
ไปฟิลิปปินส์ จับก้อนหินก็ได้จับไม้ก็ได้เดินไปเลยครับ และปกติก็คือทำงานอยู่ที่สุราษฎร์
ใช่ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
พยาบาล
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองคนเลย โรงพยาบาลอ่าสุราษฎร์นั่นนะ
มีสุราษฎร์คนนึงแล้วก็
หรือว่า อ๋อ พักก่อนตั้งนิดก็ได้ ไม่ต้องรีบเรามีเวลาเยอะแยะเอาให้ปลอดภัย
คิดตลอดว่าใกล้คิดมาตลอดว่าใกล้ถึงแล้ว
<laughs> ใกล้แล้วเนี่ยนิดเดียวแล้วประมาณอีกประมาณอีกอ่าห้าสิบเมตร จะถึงทางแยกแล้วครับแกอยู่กันก็ ก็คือเส้นทางขึ้นนะครับค่อนข้างจะชัน อ่า เกิดถ้ามีฝนตกนะครับ อ่าปีล่วงก็ไม่แนะนำให้ทุกคนมานะครับถ้าว่ารองเท้าไม่ป้านนะครับ นี่นะครับอ่าน้องก็ใส่รองเท้า กระชับนะครับมีอะไรครับดีว่ารองเท้าแตะ มันอันตรายรองเท้าแตะวรนุช
ตกใจไม่เห็นเลยเมื่อกี้ ไม่เห็น
นี่นะครับวันนี้เราก็เจอ buddy นะครับของน้องเขาที่สุราษฎร์ก็เยอะแยะไม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แถวแม่น้ำมาแล้วนะแม่น้ำมาตาปี โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่จุดอ่าแยกนะครับทางแยกถ้าไปด้านซ้าย ก็คือไป viewpoint นะครับนู่นอ่าเดี๋ยวเราจะไป Lagoon กันนะครับทางขวาก็ไป Lagoon โอเคคือจุดนี้ถ้าว่า ใครมีโทรศัพท์นะครับสามารถโทรได้นะครับแต่ว่าถ้าพอลงไปข้างหลังแล้วจะไม่มีสัญญาณนะครับ โอเคพร้อมไหมยัง let's go โอเค here we go ไป จุดจุดที่เราจะไปก็คือ Lagoon นะครับเรือที่เขาเรียกว่าทะเลในนะครับ อ่าคือ Lagoon จะเป็นอ่าตาน้ำนะครับที่เกิดจากอ่าธรรมชาตินะครับและก็ผสมไปด้วยอ่าน้ำทะเลนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าน้ำกร่อยนะครับ ก็คือใน Lagoon ถ้าเราสังเกตได้ดีๆมันจะมีปลานะครับ โอเค สุดยอด เหมือนอ่า เหมือนว่าดู <laughs> ซ้อมมาเยอะ <laughs> คุณหมอซ้อมมาเยอะแสดงว่าวิ่งทุกวันเนี่ยคุณหมอใช่ไหมออกกำลังกายทุกวันเลยเหรอ
อ๋อไม่ออก
ต้องต้องดูแลคนไข้ ยอมใจเลย เดี๋ยวเราไกลต้นไม้ที่ใหญ่ รากใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่ต้นไม้นู่นนะครับข้างหน้านู่น
อ๋อสุด
เห็นแล้วยังต้นไม้รากไม้ใหญ่มาก นี่นะครับต้นไม้สิบคนโอบ ถ้าบ้านเราก็สิบคนโอบสูงมากเลยนะครับ นู่นเออ
สามสอง อุ้ยสวยนะสามสอง
อ่าตอนนี้เราก็อยู่อ่าด้านล่าง จุดแรกที่เราจะต้องโรยตัวนะครับอ่า วันนี้โชคดีนะครับถ้า ใครที่จะมีโปรแกรมจะมา Lagoon นะครับล่วงข้อแนะนำเลยต้องแลน้ำก่อนนะครับบางทีทีนี้มันขึ้นอยู่กับพระจันทร์ด้วยนะครับถ้าข้างขึ้น กับข้างแรมห้าล่วงแนะนำให้มาข้างขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำมันจะมากนะครับอยู่ประมาณสิบห้าคำหนึ่งคำ หรือว่าสองคำนะครับอ่านี่ถึงแล้วนะครับจุดที่ว่าเราจะโรยตัวกัน อืม โอเค The guy go down.
โอเคนะครับทุกคนอ่าตอนนี้เราอยู่ที่จุดโรยตัวแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะทำการโรยตัวแล้วก็ set anchor แล้วก็ย้อนอ่าลูกค้านะครับลงไปข้างล่างมันจะมีสองจุดที่ว่าผมต้องโรยตัวนะครับอ่านูดูเลยทุกคนนี่ไง อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งด้านโน้นครับโอเคไปกันเลยปล่อยมือเลยครับพยายามเดินถอยหลังก็ได้
จับช่วงนี้เหรอคะ
ใช่ครับเชือกสีเส้นใหญ่ก็ได้ครับที่มีปมอ่ะ เดี๋ยวมันจะเหวี่ยงไปด้านซ้ายนะต้องระวัง ไกลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะครับอันนี้เดี๋ยวเราว่าโรยไปถึงนู่นเลยครับ ที่ว่าตอนตอนหนา พอครับตอนนั้น ตอนไม้ครับ อ่าประมาณสิบห้าเมตร เป็นไงบ้างรู้สึกคุณหมอ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมาก น้ำยังไม่มาเลยคุณหมอว่าน้ำไปไหนวันนี้ วันนี้น้ำมันตายมันดื่มชาแล้ว ครับอ่า โอเคมองกล้องก่อนข้างบนนี่ โอเคไปได้ครับ สุดยอด ระวังครับอ่า ตึงขากว้างเอ็นหลังเยอะๆเอ็นหลังเอาปล่อยมือข้างหนึ่งแล้วก็พยายามเอาขาลงไป ไล่ขา ไล่ขาไปเลยไล่ขากว้างขากว้างคุณหมอขากว้าง ระวังครับระวังหัวศอกระวังระวังถ้าคุณหมอจับมันจะเหวี่ยงอันตรายกว่าอีกครับปล่อยเลยคุณหมอปล่อยเลยครับแล้วก็ผลักตัวออกแล้วแค่ผลักตัวออก
โอ้เป็นไม้แล้ว
ระวังมือครับ
มันไปทางนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ไปตามธรรมชาติปล่อยไปเลยค้างกว้าง ก็ได้ ไปเลย ไป ไป เดินไปเลยครับ ช่วยกดได้หน่อย โอเคครับทุกคนอ่าตอนนี้เราก็มาถึง จุดอ่า Lagoon แล้วนะครับหรือว่าทะเลในนะครับอ่า ตรงนี้จะ หินจะค่อนข้างจะคมนะครับอ่าล่วงไม่แนะนำให้รีบนะครับเพราะว่ามันจะอันตรายและก็ลื่น นี่นะครับหินจะคมและก็แข็งแรงมากนะครับอ่านู่นนะครับทุกคน เราก็มาพิชิตจนได้ครับวันนี้ น้องมาจากคุสุราษฎร์เป็นยังไงบ้าง
สุดยอด
สุดยอดโอเค แต่น้ำยังไม่เต็มเลยเนาะ ใช่มันช้านิดนึงวันนี้นี่นะครับอ่าที่เขาเรียกว่าทะเลในหรือว่า Lagoon เนี่ยมาดูแต่ปลาก็มี คุณเนี่ยพอดำน้ำตุ้ง ยังแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาดี เอาดี
อะไรอ่ะ
สาหร่ายอ่ะ
โอ้ยสวยอะมุมนี้ นี่นะครับสวยมากเลยนะครับอ่านี่
โอ้ยมันดูดตี
จับที่ปมอะเวลาจับจับพยายามจับที่ปมอ่ะ อ่ามันจะได้แน่นๆหน่อยแล้วก็ใช้ขาขวายกนิดนึง พักก่อนทำไม่ได้อ่ะพักก่อน ไปซ้ายมันมีเชือกอีกเส้นหนึ่งด้านซ้ายเห็นไหมเราจับเชือกด้านซ้าย อ่า
เออเออเออสามสอง
ซ้าย
สวยค่ะสวย สวยค่ะ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่จุด viewpoint แล้วนะครับอ่าการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับน้องเขาว่าสบายมาก มีทางมันวันนี้เลยไหม <laughs> พี่ล่วงว่ามีอย่างไรแต่ว่าไม่ใช่วันนี้วันอื่นแล้วนี่นะครับจุดชมวิวหน้าถ้าเรามองไปดีๆนะครับฝั่งทางนู้นจะเป็นฝั่ง ตะวันตกนะครับที่เขาเรียกว่าไรเล West Side ฝั่งนี้ที่เราอยู่นะครับก็คืออ่าไรเล East Side นะครับอ่าตอนใส่เอานางเรือเอานางจะไปฝั่งนู้นนะครับทุกคนวันนี้อ่าวิวสวยมากเลยนะครับท้องฟ้าน้ำทะเลสวยครับอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับอ่าทริปนี้ถือว่าเอาไปวานวิวเลยนะครับ จะไปจุดโรยตัวนะครับอ่าทางนี้จะไม่ขายบอกใครอายนะครับไว้สำหรับคนที่มากับผีล่วงเท่านั้นนะครับที่จะสามารถไปได้ นี่นะครับเส้นทางก็เราก็มีเชือก ไว้สำหรับ safety ตลอดนะครับอ่า เดี๋ยวเราจะนี่ก็คือจุดที่เราจะไปโรยตัวกันนะครับทุกคน โอเค ล่วงอันปลอมแต่ว่าน้องก็ไม่รู้ปลอมไม้ครับ <laughs> ได้ยังไงยังไงน้องเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดนะครับและตลอดการเดินเดินทางมีแต่เสียงว่าร้อนนะครับนะครับน้องก็ดีใจ สุดๆเลยครับน้องก็ว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ทางเดินก็สบายสสบายไหม
สบายมากค่ะ
โคตรสบายเห็นไหมน้องกับบอกว่าสบายมากเลยครับ
สบายแบบสิ้นหวัง สบายค่ะ ชิวๆค่ะ
ชิวๆครับผมอ่านี่นะครับ
ชิวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะโรยตัวลงไปตรงนี้นะครับทางที่เราจะลงไปนี่เขาเรียกว่าอ่ามวยไทยคอนติเนียนะครับ ไกลถึงจุดโรยตัวแล้วนะครับ อยากสอบถามน้องเขาสักนิดมันจะมีซ่องทางให้น้องเลือกนะครับขึ้นกับลงน้องจะเลือกทางไหนครับ ให้เลือกทางไหน
ลง
ระหว่างขึ้นกับลง
ลงค่ะ
ลงโอเคบานนะครับอ่านี่นะครับจุดที่เราจะโรยตัว จุดนี้ประมาณสิบห้าเมตรนะครับ อ่า โอเคไป เดี๋ยวเลย ปล่อยมือไปเลยไม่ต้องเกร็งปล่อยมืออย่าจับเกร็งเชือกมันเจ็บมือนะ อ่าเชื่อเชื่อผม ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยยกขาขึ้นอีก ยกขาขึ้นมาอีกเอ็นหลังเยอะๆมันจะไม่ได้ balance เอาขาตึง ขาตึงหันหน้าเข้ามามองข้างบนนี้อ่า ปล่อยมือข้างเดียวจับข้างเดียว ไม่เป็นไรไม่จะจับหินจะจับหินไม่เป็นไรจะถึงแล้ว
ลงมาง่ายจัง ชิวชิวจัด
ชิวมากนะ
ชิวมาก
จำปุ๊บอ่า โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จบทริปอ่าบลู Lagoon แล้วนะครับถ้าเรียกว่าที่เรียกว่าทะเลในนะครับอ่าปีล่วงก็มีคำสอบถามจากน้องสองคนนะครับที่มาจากสุราษฎร์นะครับว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ที่ได้มารวมทริปกับPhiLuangKengเที่ยวจานนะครับอ่าโอเคขอสอบถามหน่อย
สุดยอดมากเลยค่ะ ต้องลองต้องลองมาสักครั้งหนึ่ง
โอเค ใช่ ข้อแนะนำมาแฟนคนใครที่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์หรือว่าอ่าอยากลองนะครับ ช่วยแนะนำมานิดนึง
ถ้าอยากเปิดประสบการณ์นะคะ ต้องลองมาสักครั้งหนึ่งปีนผากับพี่เก่งสุดยอดเลยค่ะ
อ่าโอเคครับผมโอเคขอบคุณมากครับโอเคเราก็เจอกันคลิปใหม่แล้วนะครับโอเค
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องPhiLuangKengเที่ยวจ้านกันนะครับทุกคน
คนเคยรักกัน